ภาพนิ่งใบเดียวก็สวยได้ด้วย App CapCut ใครอยากรู้ตาม Krusupun มาค่ะ ก่อนอื่นมาที่หน้าช่องของเราไปที่แก้ไขไปที่โปรเจกต์ใหม่ กดเครื่องหมายบวก หารูปภาพของเรามาหนึ่งใบ ใช้ สอง นิ้วย่อขยายให้ได้อัตราส่วน เก้าต่อ สิบหก ลากความยาวไป เก้า วินาที แบ่งฉากให้ได้ สาม ช่องนะคะ สาม ท่อนนะคะ ท่อนละ สาม วินาทีค่ะ ท่อนแรกเราก็จะไปเปลี่ยนเป็นหน้ามังงะ เสร็จแล้วให้มองไปที่บาร์ข้างล่างหาคำสั่งสไตล์แล้วกดไปที่มังงะ ท่อนที่ สอง หาคำสั่งสไตล์เหมือนเดิม ท่อนนี้ Krusupun เลือกเอาหน้าอมยิ้มนะท่อนที่ สาม มองหาคำสั่งสไตล์เลือกเอาหน้ายิ้มแก้มปริเพื่อนๆสามารถเลือกเอาโฉมหน้าแบบไหนก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆชอบค่ะ ต่อไปให้เพื่อนๆกดเครื่องหมาย transition เพื่อเป็นการเชื่อมต่อระหว่างรูปหนึ่งกับรูปหนึ่งให้เข้ากันนะ ลองเอาไปทำดูกันนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆส่งไปยัง TikTok แบบไม่มีลายน้ำหรือส่งไปยัง template ก็ได้นะคะใครทำได้กดหนึ่งทำไม่ได้กดสอง Krusupun มีกลุ่มเรียนรู้ฟรีค่ะ ใครอยากเรียนพิมพ์คำว่าอยากเรียนหรือทักมาที่ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์แชร์หรือบันทึกไว้เป็นรายการโปรดได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ